เพราะเราฝันเราจึงมีชีวิตอยู่ เพราะเราสู้ชีวิตเราจึงมีความหมาย เพราะเราหวัง เราจึงลุยต่อไป ด้วยหัวใจ หัวใจที่มั่นคง ขบวนการเก็บหมอก ขบวนการเก็บหมอก กลางสายหมอกดอกหญ้าน้อยยังหนาวสั่น รอเวลาดวงตะวันเมื่อยามรุ่งสาง เหมือนกับฉัน รอเธอมาร่วมทาง กลางพื้นดิน พื้นทรายกลางสายหมอก เก็บหมอกขาวเก็บเรื่องราวความฝันใฝ่ มีหลุมใหญ่มีเปลวไฟและมีไอหนาว มีดอกไม้สายลมและแสงดาว มีเรื่องราวมากมายในสายหมอก ขบวนการเก็บหมอก ขบวนการเก็บหมอก ขบวนการ ขบวนการเก็บหมอก
แหมทำไมคุณครูต้องตกใจขนาดนั้นด้วยครับ
ก็ฉันไม่ได้เจอคุณตั้งหลายวันนี่คะ
นับวันรอผมเลยหรือเปล่าครับ
บ้าสิฉันไม่ได้นับนะ
<laughs> แต่ผมนับนะครับผมไม่ได้เจอครูแอมมาก็ต้อง7 วันเต็มๆแล้วนะครับ ครูแอมรู้ไหมครับ ผมคิดถึงครูแอมมากเลยครับ
และนี่ก็คือเหตุผลที่ พ่อแม่ทุกคนจะต้องพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก ถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปก็ตาม ก็จะไม่ทิ้งตราบาปเอาไว้ให้ลูก
เอ๊ะ
แม่คะ แล้วคนที่เขาคดโกงกินบ้านเมืองเนี่ยค่ะ เขาไม่รักลูกตัวเองเหรอคะ
รักสิลูกแต่ว่าเขารักไม่ถูกทาง น่าสงสารยายแปมจังเลย ยิ่งต่อไปนี่จะต้องตกที่นั่งลำบากเข้าไปใหญ่
ขบวนการเก็บหมอก